สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีมีนนะคะ ช่วงวันที่ 16-30 มิถุนายนค่ะ มาดูกันนะคะว่า ชาวมีนความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ 15 วันหลังของเดือนแล้วค่ะ ครึ่งปีแล้วนะ มาดูกันนะคะ ลัคนาสถิตอยู่ราศีมีนก็ดูได้เช่นกัน หรือแม้แต่กระทั่งว่าดาวศุกร์อยู่ราศีมีนคุณก็ดูได้ด้วยนะคะ มาดูกันนะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีมีนสำหรับคนที่มีคู่รักคู่ครองนะคะ เราก็มองว่า ช่วงนี้ความสัมพันธ์ในครอบครัวรักใคร่กลมเกลียวกันดีมากๆนะคะ บางท่านใครที่รอคอยบุตรมารอคอยน้องมารอคอยลูกมา ก็สมดังใจนะคะ สมความปรารถนานะคะ รออะไรก็หวัง หวังอะไรก็ได้แบบนั้นนะคะ บางท่านชาวมีนอาจจะมีครบถ้วนบริบูรณ์สมบูรณ์แบบแล้วในครอบครัว แต่เพียงแต่ว่าบางครั้งบางคราว คุณก็อาจจะแค่ว่ารอคอยความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างครอบครัวเติบโตขึ้น งอกงามขึ้น ความเจริญก้าวหน้ามีมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่คือสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวค่ะ คู่รักครอบครัวเนี่ยสุขสมหวังดีนะคะ อะไรผ่านพ้นมาแล้วที่ว่ามันไม่ดีไม่ดีเขาก็บอกมาว่าช่วงนี้ของชาวมีนเป็นช่วงหลุดพ้นจากเรื่องไม่ดีนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะ ความรักความสุขกำลังเข้ามานะคะของราศีมีนเนี่ยค่ะเขาบอกว่ามีความสุขความเจริญนะคะ ความก้าวหน้านะคะในครอบครัวไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะคะอาจจะมีเป็นเรื่องที่คุณคิดอยู่ในใจวางแผนอยู่ในใจก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ความมั่นคงการเงินนะคะเขาก็บอกว่าภายในครอบครัวโอเคดีค่ะนะคะ ไม่มีอะไรที่ว่าจะ ไม่ดีขึ้นมาสักใบหนึ่งเลยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวความรักดีมากๆนะคะ ตรงนี้ มาดูคนที่มีประเด็นนะคะ คนที่มีประเด็นของชาวราศีมีนค่ะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้ คนที่มีประเด็น เราเห็นว่า ตัวตนของคุณนั้นนะคะ อาจจะไป มีเรื่องราวอะไรหรือเปล่าเอ่ยนะคะ โอเค ชาวมีนคะ มันมีเรื่องขึ้นมาให้ค่ะนะคะว่าอาจจะมีแนวโน้มนะคะ เรื่องของบุคคลที่3นะคะ คนของคุณหรือคนของคู่ของคุณนะคะคนเก่าที่คุณเคยติดต่ออาจจะกลับเข้ามานะคะ หรือคนที่ <coughs> เขาอาจจะกลับไปหาคนรักเก่าของเขาก็เป็นไปได้ด้วยสำหรับคนที่มีประเด็นนะคะตรงนี้ทำให้คุณรู้ว่า เขาโกหกคุณเขาปิดบังคุณเขาแอบทำอะไรลับหลังคุณนะคะคุณรู้ว่าคุณมีศัตรูหัวใจบางท่านที่เคยเป็นครอบครัวกันมาเราเห็นว่าคุณอาจจะมีปัญหาอ้อยขึ้นมาแล้วอ่ะ โอเคค่ะนะคะ บางท่านที่เคยมีปัญหากันอยู่ตอนนี้นะคะ อาจจะมีแนวโน้มด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของทางนิตินัยโผล่ขึ้นมาให้แล้วนะคะมันเป็นอะไรที่เรามองว่า เป็นการเลิกกันแบบกระทันหันปุบปับฉับพลันมากๆนะคะตัวตนของคุณอาจจะไปรู้ว่าเขากลับไปหาคนเก่าของเขาหรือเขาไปมีคนอื่นนะคะตรงนี้แหละค่ะนะคะหรือไม่แม้แต่กระทั่งว่าตัวชาวมีเองก็เป็นไปได้ที่เป็นฝ่ายกระทำนะคะต้องชี้แจงนิดนึงอาจจะสลับตำแหน่งกันได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันชัดเจนมากๆเลยอะค่ะนะคะว่าเลิกกันแบบชนิดที่ว่า ตั้งรับแทบไม่ทันนะคะสถานการณ์ตรงนี้อาจจะเป็นชาวมีนเองนะคะที่มีความสัมพันธ์2คนก็เป็นไปได้นะคะคุณมีคนของคุณอยู่แล้วแต่คุณไปมีกลับไปคบหากันอีกคนหนึ่งอะไรแบบนั้นก็ได้ด้วยนะคะความสัมพันธ์ตรงนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือความสัมพันธ์ที่ เหมือนกับว่าถ้าเป็นฝ่ายคุณคุณเอาทั้งคู่อะไรประมาณนี้นะคะทำให้มันเกิดการแตกหักนะคะแล้วการแตกหักตรงนี้โดยเฉพาะคนที่เป็นคู่ครองนะคะโดยเฉพาะคนที่อยู่กินกันอ่ะมันอาจจะมีเรื่องราวของทาง นิตินัยด้วยนะคะตรงนี้ต้องชี้แจงนิดหนึ่งนิตินัยโผล่ขึ้นมาให้แล้วนะคะถ้าสำหรับคนที่มีเรื่องของการแต่งงานกันแล้วแต่ถ้าใครไม่ได้มีเรื่องของการแต่งนะคะแค่คบหากันเราก็มองว่า มันเป็นอะไรที่คุณก็ตั้งรับไม่ทันนะคะการจบกันตรงนี้นะคะเท่านั้นเองเพราะว่ามันมีเรื่องของคนอื่นเข้ามาแทรกนะคะเป็นความรักสามเศร้าน่าจะเป็นฝ่ายคุณกระทำหรือฝ่ายเขากระทำก็ได้เดี๋ยวมาดูค่ะนะคะ คนที่มีประเด็นดูฝั่งเขาบ้างว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวตนของเขาช่วงนี้นะ เขาพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเรามองว่าเขาใช้ความพยายามนะคะไม่ว่าจะ เหนื่อยยากขนาดไหนนะคะพยายามทำให้ความรักมันไปรอดละนะคะด้วยใจที่เขามีความรักให้นะคะตรงนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันเป็นเรื่องราวของคนอื่นเข้ามาแทรกจริงๆนะคะเป็นเรื่องราวของมือที่สามนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องละ ทำให้เหมือนกับว่าเขาไม่รู้จะทำยังไงดีต่อไปนี้นะคะลังเลตัดสินใจไม่ถูกหรือมองไม่เห็นหนทางที่ว่าจะแก้ไขได้เท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ ระหว่างนี้นะคะระหว่างนี้ เขาก็ทำได้แต่ เราเชื่อว่าเขาก็จะใช้ความพยายามนะคะพยายามหาหนทางออกณปัจจุบันให้ได้ว่าจะเอาอย่างไรดีเพราะเรื่องราวตรงนี้มันเป็นความรักสามเศร้านะคะรักสามคนนะคะตรงนี้เกิดขึ้นมาตั้ง2ใบเนี่ยรักสามเศร้านะคะโดยที่ลองใช้ความพยายามดูนะคะทั้งที่ใจมีให้ไหมใจมีให้นะคะ พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประคับประคองดูนะคะสำหรับคนที่แบบว่ามีประเด็นมีปัญหาแต่เราก็เชื่อว่าเรื่องราวตรงนี้เนี่ยนะคะมันน่าจะเป็นการจบจริงๆจบแบบ ไม่คาดฝันนะคะคุณก็ไม่ได้ตั้งรับอะไรนะคะเรื่องราวตรงนี้ที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นฝ่ายเขาก็กระทำคุณก็ได้หรือว่าคุณกระทำเขาก็ได้นะคะ เรื่องราวอาจจะสลับตำแหน่งกันเท่านั้นเองเดี๋ยวมาดูความในใจของชาวมีนค่ะนะคะว่าจะสื่ออะไรบ้าง โอเคค่ะชาวมีนคะเราเชื่อว่าตัวตนของคุณตอนนี้นะคะในใจของคุณคุณก็หวังนะคะเราเชื่อว่าคุณยังหวังคุณยังรอคอยนะคะหรือแม้แต่ทั้งว่า คุณรอคอยข่าวดีมากกว่านะคะรอคอยข่าวว่า เขาจะกลับมาเป็นคนเดิมไหมเขาจะกลับมาเป็นตัวจริงสำหรับเราไหมนะคะนี่คือความหวังของคุณถึงแม้ว่าบางครั้งบางคราวนะคะคุณคิดว่าไอ้ตรงเนี้ยมันคือเหตุการณ์ที่ผ่านมาละนะคะแต่คุณก็ยังหวังค่ะนะคะ โอ้ คิดถึงอะนะคะเราก็เชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าของชาวมีนเนี่ยไอ้ที่จบกันมาเนี่ยเราก็มองว่าไม่ใช่เพิ่งจบด้วยอาจจะเป็นลักษณะว่าจบกันมาสักพักหนึ่งละ แต่รู้สึกว่า คุณยังคงเสียดายเวลาน่ะคุณยังหวังนะคะคุณยังเหมือนกับว่าขอโอกาสนะคะนิดนึงก็ยังดีอะไรประมาณนี้นะคะด้วยความที่คุณคิดว่าเขาก็คือคนเดียวนะคะคนเดียวในใจจริงๆที่ มันเหมือนกับว่ายังไม่เปลี่ยนแปลงความทรงจำจากเขานะคะยังไม่เปลี่ยนแปลงความรักไปไหนทั้งนี้ทั้งนั้นบางครั้งบางคราวนะคะก็ยังเห็นชาวมีนว่า กำลังเลือกที่จะตัดสินใจอยู่ว่าระหว่างอนาคตกับการรอคอยนะคะตรงนี้จะเอายังไงดีแต่เรายังมั่นใจว่าอย่างน้อยๆตัวตนของคุณคุณก็ยังแอบรอคอยข่าวจากเขานะคะตรงนี้นี่คือสิ่งที่อยู่ในใจของชาวมีนค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะว่า แล้วความในใจของเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปแล้วค่ะ นะคะเขาตัดสินใจแล้วความในใจของเขาอะปัจจุบันนี้ก็คือเขาตัดสินใจว่า นับจากนี้ไปไม่มีคุณก็มันก็จะไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรมากไม่เห็นมีปัญหาอะไรในชีวิตของเขานะคะเขาปรับตัวปรับใจปรับชีวิตความเป็นอยู่ของเขาปรับสภาพจิตใจนะคะก็คือ ถ้าจะให้บอกว่าก็เขาเคยรักแต่มันไม่ได้นะคะตรงนี้ที่เกิดขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะในความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย มันมีเรื่องราวของบุคคลอื่นเข้ามาแทรกแซงมีเรื่องราวของคนในบ้านเข้ามาแทรกแซงมีเรื่องราวของคนในบ้านเข้ามาเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคด้วยนะคะก็เลยทำให้รู้สึกว่าก็ ถ้าจะบอกว่าปลงก็เป็นไปได้นะคะเบื่อหน่ายชีวิตแล้วอะไรแล้วก็ปลงแล้วปรับตัวปรับใจได้แล้วนะคะมุ่งหน้าแล้วคือตัดสินใจเด็ดขาดแน่นอนนะคะตรงนี้ เพราะว่าเขาอยากมันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ตรงนี้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่นิ่งมาก่อนหน้านี้แล้วอยู่แล้วล่ะนะมันมีปัญหามาก่อนละทุกอย่างค่ะเขาบอกว่าเขาก็จะพยายามปรับตัวปรับใจปรับชีวิตของตัวเองนะคะแล้วก็มองไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยจริงๆถึงแม้ว่าใจของเขาเขาก็ยังคงมีคุณนะคะในใจของเขาคิดว่ายังไงก็ยังคงมีคุณแหละแต่ขออยู่นิ่งๆก่อนดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าต่อจะให้กลับมาเนี่ยมันมีเรื่องราวของคนในบ้านเข้ามาเกี่ยวมีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวนะคะมีเรื่องราวของความ ไม่เห็นด้วยนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องก็เลยก็เลือกที่ว่า อย่างเนี้ยมันน่าจะดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ละนะคะเดี๋ยวมาดูแนวโน้มค่ะนะคะแนวโน้มว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แนวโน้มอนาคตเป็นข้างหน้าเขาก็บอกมาว่าทุกอย่างค่ะ มันก็คงน่าจะจบจริงๆนะคะเขาบอกมาแบบนี้นะ เขาน่าจะจบจริงๆค่ะชาวมีนเองก็รู้สึกว่า คุณก็ยังเสียใจนะคะคุณก็ยังเหมือนกับว่าคุณรู้ว่าเขาเดินออกจากชีวิตไปแล้วนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ยังคงมีใจให้เขาแหละไม่ใช่ไม่มีใจนะคะคุณยังมีใจทั้งที่ออกไปแล้วความรักยังคงอยู่อะไรประมาณนี้นะคะแต่เนื่องด้วยมันเป็นอะไรที่เขาชัดเจนแล้วอะที่จบกันเพราะอะไรหนึ่งจับโป๊ะได้แล้วนะคะเป็นการจับโป๊ะอะเป็นการแบบว่ารับรู้ข่าว รู้เรื่องราวมาโดยที่คุณไม่คาดฝันนะคะแล้วกลับกลายเป็นเรื่องราวของการจบแบบที่คุณไม่ทันตั้งรับด้วยนะคะมันก็เลย ชัดเจนตรงที่น่าจะจบสมบูรณ์แบบจริงๆนะคะ สิ่งที่รับรู้มานะคะถ้าเป็นฝ่ายชาวมีนโดนเขาจับโป๊ะได้มันก็ย่อมหมายถึงว่าทุกอย่างนะคะมันก็คือ ถ้าจะให้บอกตรงๆภาษาชาวบ้านก็คือเวรกรรมนะคะเวรกรรมหมดเวรหมดกรรมทุกอย่างจบแล้วนะคะสิ้นสุดความสัมพันธ์นะคะตรงนี้แต่เราก็เห็นว่าฝั่งชาวมีนคุณก็ยังจะไปส่องเขานะคะอยากรู้เรื่องราวของเขาหรือแม้แต่ทั้งว่ารอคอยข่าวคราวเขานะคะถึงแม้ตัวตนของคุณเนี่ย จบกันมาแบบบริบูรณ์จริงๆค่ะนะคะสมบูรณ์แบบมากๆนะคะจบแบบไม่ทันตั้งรับด้วยอันนี้แหละก็คือเหตุในใจของคุณเลยค่ะนะคะคุณอาจจะมีแผลใจที่ว่า มันน่าจะลืมยากแล้วล่ะนะคะสิ่งที่คุณทำได้อยู่ตอนทุกวันเนี่ยคุณอาจจะไปคิดถึงเขาอยากรู้เรื่องราวของเขาอะไรประมาณนี้นะคะนี่คือแนวโน้มฝั่งคุณค่ะ มาดูแนวโน้มฝั่งเขานะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย โอ้ แนวโน้มฝั่งเขาเหรอคะ ว้าว เขารู้ปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะอาจจะเป็นลักษณะว่า ฝ่ายเขาเองหรือเปล่าเอ่ยที่ ทำตัวเจ้าชู้ไก่แจ้ทำตัวแบบ รักไม่รู้จักเลือกหรือไม่รู้จักพอนะคะทำความรักที่เข้ามา คนอื่นที่เข้ามาในชีวิต ทำให้เป็นปัญหาในชีวิตนี่คือแนวโน้มฝั่งเขานะคะแต่นับจากนี้ไปเขาก็พยายามเราก็เชื่อว่าเขาพยายามตั้งรับพยายามก้มหน้าก้มตานะคะสร้างฐานะให้กับตัวเองนะคะเพื่ออนาคตอะไรประมาณนี้นะ นี่ก็คือแนวโน้มฝั่งเขาค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะ โอเคค่ะ ด้วยความที่อาจจะเป็นคนรักแรงเกลียดแรงนะคะหรือเป็นคนที่มีทิฐิในเรื่องราวของความรักไปแล้วนะคะ เชื่อได้อย่างหนึ่งว่าปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะเป็นเพราะความรักครั้งใหม่เข้ามาสร้างปัญหานะคะ แต่ตัวเขาเองก็เหมือนกับว่าโอเคไม่ได้สนใจอะไรมากมายมองอนาคตอย่างเดียวแล้วมองความสำเร็จของตัวเองอย่างเดียวนะคะมองความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็การเงินอย่างเดียวจริงๆนะคะตรงนี้ที่เกิดขึ้นนี่คือแนวโน้มฝั่งเขาเดี๋ยวมาดูนะคะบทสรุปสำหรับคนที่มีประเด็นค่ะ ว่าเขาจะให้อะไรของชาวมีนบ้างนะ จบค่ะ โอ้โหชาวมีน มันเป็นอะไรที่ คือทุกอย่างมันจบอะนะคะเขาบอกว่าบทสรุปของคุณเนี่ยมันจบจริงๆนะคะ บทสรุปจบโอกาสอะมีการเริ่มต้นใหม่แล้วตอนนี้ชาวมีน คิดว่าคุณน่าจะเริ่มต้นกับชีวิตใหม่แล้วนะคะแต่ความในใจของคุณคุณยังคงนึกถึงเวลาในอดีตที่ผ่านมาอยู่เลยนะคะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณถอดใจนะคะเรามองเห็นว่าคุณถอดใจคุณเบื่อโลกละนะคะนี่คือบทสรุปของคุณถึงแม้ว่าโอกาสการเริ่มต้นใหม่ของคุณมันมานะคะ ทุกอย่างค่ะอดีตก็คืออดีตทุกอย่างเป็นเวรและกรรมทุกอย่างเป็นเรื่องราวของการกระทำนะคะ มันไม่ใช่เป็นเวรและกรรมหรอกมันหมดแล้วนะคะเขาบอกว่า หมดเวรหมดกรรมกันตรงนี้นะคะกับเรื่องราวตรงนี้ที่เกิดขึ้น ความรักที่มันไปไม่รอดความรักที่มันไปไม่ถึงฝั่งฝันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องหยุดชะงักตรงนี้นะคะมันแต่ตัวเองอ่ะตัวคุณเองอ่ะคุณก็ยังหวังนะคะคือเสียดายเวลาในอดีตแล้วก็ปลงกับชีวิตด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะนะคะณบทสรุปให้ของคุณเนี่ยวันข้างหน้าเนี่ยคุณอาจจะใช้เริ่มต้นชีวิตใหม่ก็เป็นไปได้นะเขาบอกว่าคุณก็อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ แบบอยู่ได้ด้วยตัวเองสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองนะคะโดยที่หลุดพ้นนะคะเรียกความมั่นใจกลับคืนมาให้กับตัวเองอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะนี่ก็คือบทสรุปฝั่งชาวมีนแต่เรามองเห็นว่า ยังไงก็ตามทีเชื่อว่าชาวมีนคนที่มีประเด็นคุณก็ พยายามทำตัวให้อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ <coughs> โดยที่การทำงานการใช้ชีวิตคุณเหมือนกับว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาอาศัยใครอะไรประมาณนี้เดี๋ยวมาดูนะคะคนโสดค่ะของชาวมีนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โสดมีนจะเจอใครไหม ผ่านมาจะครึ่งปีแล้ววีคนี้ก็ครึ่งปีแล้วดูสิคะว่าชาวมีนคุณจะเจอใครไหมคะคนโสดเขาบอกมาว่า เป็นอะไรที่คุณ เจ็บกับความรักมาเยอะนะคะเป็นความรักที่คุณโดนกระทำแต่ฝ่ายเดียวนะคะแล้วก็โดนกระทำอย่างเรามองว่ามันกระอักกระอ่วนเลยล่ะนะคะตรงนี้ เป็นอะไรที่คุณปล่อยวางแล้วอะนะคะพักใจแล้วนะคะ มองเห็นสัจธรรมในชีวิตแล้วนะคะว่าความรักอะมันก็มีแต่ทุกข์อะไรประมาณนี้หรือเปล่าเอ่ยนะคะทำให้คุณ พักใจได้จากการที่คุณพักใจได้เขาบอกมาว่าชีวิตของคุณได้มีการเปลี่ยนแปลงค่ะแล้วความสุขมันเข้ามานะคะความสุขจากที่ว่าเคยมีความรักแล้วมันทุกข์นะคะกลับกลายเป็นว่าโสดแล้วชีวิตของคุณดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะโดยที่ตัวตนของคุณคุณก็เหมือนกับว่าคุณอาจจะรู้ด้วยตัวเองว่า ชีวิตนี้คงไม่มีโอกาสมีความรักแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะนี่คือตัวตนของชาวมีนคนโสดแต่มันมีอีกอย่างหนึ่งที่มันฟ้องว่าไม่ว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนมาสักพักใหญ่ๆขนาดไหนนะคะถึงแม้ ชาวมีนนะคะบางทีคุณก็อาจจะรู้ตื่นบางทีคุณอาจจะรู้อาจจะมองเห็นโลกใบนี้อาจจะมองเห็นในเรื่องราวของความเป็นจริงมากขึ้นแต่ในใจของคุณอะ เราเห็นว่าหนทางเป็นไปได้ที่เขาจะกลับมาเนี่ย คุณรู้อยู่เต็มอกอะว่ามันน้อยมันมองแทบเป็นไปไม่ได้เลยตรงนี้แต่ในใจของคุณนะคะมันก็ยังเลือกที่จะ หวังว่าสักวันหนึ่งโอกาสวันข้างหน้า คนเดิมนี่ชาวมีนคุณไม่เปิดใจให้คนใหม่เลยนะคะคุณหวังอย่างเดียวว่าคนเดิมจะหวนกลับคืนเข้ามาในชีวิตตรงนี้ค่ะนะคะถึงแม้ว่าเรื่องราวของคุณมันจบแล้วจริงๆนะคะตรงนี้ถ้าบอกว่าการจบก็คือ ทุกอย่างมันโอกาสมันไม่ได้จริงๆนะคะตรงนี้โอกาสมันไม่น่าจะหวนได้ มาดูค่ะ นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าจากการที่คุณมีนคุณรอนานมาแล้วนะคะรอว่าสักวันคนในอดีตของคุณโจทย์ของคุณนะคะ หวนกลับเข้ามาเนี่ย การรอนานตรงนี้กลับกลายยิ่งว่าคุณเริ่มมองเห็นความเป็นไปได้อะน้อยลงน้อยลงทุกวันทุกวันนะคะ ตรงนี้ทำให้คุณเหมือนกับเริ่มคิดได้เริ่มพักใจเริ่มปลงนะคะเรามองว่าเริ่มปลงมันเป็นอะไรที่คุณต้องปล่อยนะคะเขาบอกว่าตัวตนของคุณมีคุณยอมปล่อยเขาออกไปนะคะเพื่อเขาไปมีชีวิตอิสระตามที่เขาเลือกเดินดูอะไรประมาณนี้นะ มีภาระหนักอึ้งที่คุณมีนจะต้องทำอยู่ทุกวันนี้นะคะภาระของคุณนะคะภาระหน้าที่การงานที่ คุณยังต้องทำ ต่อไปทำวนไปนะคะโดยที่ถ้ามีใครเข้ามาเขาก็บอกมาว่า คุณจะไม่คิดจะตัดสินใจอะไร เร็วนักแล้วก็ไม่คิดจะตัดสินใจแบบเร่งด่วนด้วยนะคะ คือใครเข้ามาคุณก็เหมือนกับว่าก็ขอคุยนะคะอารมณ์ในใจของคุณคุณก็ขอคุยขอศึกษาใจไปนานๆดีกว่านะคะไม่อยากจะเจอเหตุการณ์ร้ายๆที่ผ่านมาละไม่อยากจะไปนั่งเหนื่อยกับความรักในอดีตที่ผ่านมาละแต่เรามองว่ากลับกลายเป็นว่าคุณชาวมีนคุณอาจจะใครเข้ามาคุณอาจจะเลือกเยอะสักนิดนึงนะคะเลือกมากสักนิดนึงนะคะหรือไตร่ตรองเยอะสักนิดนึงนะคะเพราะว่าเขาบอกมาว่าจากที่คุณเคยมีความเจ็บจากที่คุณเคยมีความทุกข์จะกลับกลายเป็นคนโสดแต่เป็นคนโสดในลักษณะที่ มันชัดเจนตรงที่ว่าชีวิตของคุณอาจจะดีขึ้นในเรื่องราวของอย่างอื่นก็เป็นไปได้ด้วยนะคะตรงนี้ของชาวมีน นี่จะเปิดมาเนี่ย นะคะ ยังไม่เห็นตัวจริงโผล่เดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะว่ามีบ้างไหม โอ้ ชาวมีน ทุ่มเทกับการงานมากเลยทุ่มเทกับชีวิตมากเลยนะคะคุณไม่อยากเจอความรักที่มัน มีแต่ปัญหามีแต่มือที่สาม นะคะเข้ามาแทรกอะไรอย่างนั้นไม่เอาแล้วค่ะนะคะคุณเริ่มต้นมันเหมือนกับว่าบางท่านเพิ่งล้มกับชีวิตมานะคะกลับกลายเป็นว่าต้องมาเริ่มต้นให้กับตัวเองอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะบางท่านอาจจะเพิ่งกลับมาหวน สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างอาชีพให้กับตัวเองเพื่ออยู่ลำพังแต่เพียงคนเดียวแบบอยู่แบบสวยๆโสดๆหล่อๆไปอะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะเขาบอกมาว่าชาวมีนคุณหวังอย่างเดียวค่ะนะคะขอให้ชีวิตของคุณก็ ไม่ทุกข์ร้อนไม่ไปเดือดเนื้อร้อน เดือดร้อนใครอะไรประมาณนั้นนะคะไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยใคร โอเคชัดเจนมากๆค่ะนะคะของชาวมีนถ้าโดยเรื่องของความรักแล้ว เรามองว่าคุณไม่พร้อมสักเท่าไหร่นะคะคนโสดความรักครั้งใหม่นะคะแต่ถ้ามีใครเข้ามาคุณก็บอกชัดเจนมากแล้วล่ะว่า ขอคิดนานๆขอคุยไปเรื่อยๆนะคะไม่ได้รีบไม่อะไรเลยไม่ได้ว่าจะมาทุกข์ร้อนเรื่องของความรักแล้วนะคะเคยทุกข์มาแล้ว โอเคค่ะเขาบอกมาว่าบทสรุปของชาวมีนคนโสด ขนาดบทสรุปนะของคุณน่ะนะคะ ว้าว โอเคค่ะนะคะเขาบอกมาแบบนี้ค่ะนะคะคุณไม่ได้รีบร้อนอะไรนักหนานะคะมีคนเข้ามาหาคุณด้วยล่ะนะคะโอเคเป็นตัวจริงแน่นอนนะคะตรงนี้ไม่ใช่เข้ามาแบบเล่นๆแต่เขาบอกมาว่าเป็นความรักที่ เขาเรียกว่าที่ค่อยๆพัฒนาค่อยๆดูใจกันไปขอดูใจกันไปนานๆนะคะนานเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอให้ช้าๆนะคะช้าแต่มั่นคงไว้ก่อนเป็นดีที่สุดนะคะความรักของคุณเพราะคุณเคยเจอรักสามเศร้าเคยเจอรักที่มีแต่การนอกใจเคยเจอรักที่มีแต่การหลอกลวงคุณขอดูไปนานๆเลยอ่ะจนกว่าคุณจะแน่ใจว่าเนี่ยที่เข้ามาใช่หรือไม่อะไรประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะคุณไม่อยากจะเจอความรักแบบนั้นอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะแต่เขาบอกมาว่าชาวมีนคุณมีคนเข้ามาหาคุณนะคะเป็นความรักนะคะ เป็นความรักเขาอาจจะเข้ามาแบบรักคุณนะคะหรือแต่ตัวตนของคุณก็ขอศึกษาใจไปขอดูใจกันไปนานๆนะคะเพราะตัวเองยังเจ็บกับความรักในอดีตที่ผ่านมาอยู่เลยเท่านั้นเอง โอเคค่ะนี่คือบทสรุปของชาวมีนนะคะคลิปนี้ของชาวมีนก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ค่ะไว้ติดตามคลิปความรักธาตุน้ำนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ